สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของข้าวกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนั้น เรามาลองทบทวนความรู้ที่เราได้เรียนไปแล้วกันก่อนค่ะ เรื่องแรกนะคะ ชนิดของข้าว เด็กๆลองดูสิคะ ข้าวมีกี่ชนิดเอ่ย อันแรกนะคะ เราเรียกว่าข้าวเปลือก จะมีเม็ดสีน้ำตาลเป็นเม็ดแข็งๆนะคะ ต่อไปเราเรียกว่าข้าวสารค่ะ ข้าวสารจะเป็นเม็ดสีขาวๆนะคะ ก็คือข้าวเปลือกที่เราเอาเปลือกออกแล้วนะคะ ต่อไปคือข้าวหอมมะลิ หรือข้าวที่เรารับประทานกันทุกๆวันนั่นเองค่ะ และอันสุดท้ายนะคะ คือข้าวเหนียว ก็คือข้าวอีกชนิดหนึ่งนั่นเองค่ะ ไปนะคะ เรามาดูลักษณะของต้นข้าวกันค่ะ ที่เด็กๆเห็นนะคะ เริ่มจากรากเลยค่ะ รากเป็นที่ดูดอาหารนะคะ ที่นำอาหารมาหล่อเลี้ยงต้นข้าวให้เจริญเติบโตนะคะ ต่อไปลำต้นค่ะ ลำต้นนะคะ เป็นต้นตรงๆนะคะ ที่ขึ้นจากรากขึ้นไปหาใบแล้วก็รวงข้าวนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นต้นแขนงนะคะ ก็คือต้นอ่อนของข้าวนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นใบค่ะ ใบข้าวก็จะเป็นใบเรียวๆ ยาวๆ สีเขียวๆนะคะ และสุดท้ายคือรวงข้าวค่ะ ที่รวงข้าวนี้นะคะ ก็จะมีเม็ดข้าวที่ออกนะคะ เรียงรายกันเต็มไปหมดเลยค่ะ เมล็ดข้าวอ่อนนะคะ จะเป็นสีเขียว ส่วนเมล็ดข้าวที่แก่แล้วจะเป็นสีเหลืองนะคะ และกลายเป็นข้าวเปลือกนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นขั้นตอนของการทำนาค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือการไถนานะคะ คนในสมัยก่อนนะคะ จะใช้ควายในการไถนาค่ะ แต่สมัยนี้นะคะ เราจะเห็นว่าจะใช้เครื่องทุ่นแรงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรถนะคะ รถไถนะคะ เข้ามาช่วยในการไถนากันค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการดำนา การดำนาก็คือการนำต้นกล้าของข้าวนะคะ มาปักลงไปที่ดินนะคะ เป็นการดำนา เป็นการปลูกข้าวอีกวิธีหนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นขั้นตอนของการเก็บเกี่ยวนะคะ ก็คือหลังจากที่ข้าวนะคะ ได้เจริญเติบโต จนถึงระยะเวลาที่เก็บเกี่ยวได้นะคะ ชาวนาก็จะเก็บเกี่ยวข้าวนะคะ นำไปตากนะคะ แล้วก็เก็บเอาไว้สำหรับใช้รับประทานได้ทั้งปีเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นประเพณีการเกี่ยวข้าวนะคะ หรือที่เราเรียกว่าประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าวนะคะ ก็คือการที่ทุกๆคนในหมู่บ้านในชุมชนนะคะ ประเพณีการเกี่ยวข้าวนะคะ ที่เด็กๆเห็นจะเป็นประเพณีการลงแขกเกี่ยวข้าว ประเพณีการลงแขกเกี่ยวข้าวนะคะ ก็จะเป็นการสร้างความสามัคคีนะคะ เกี่ยวกับคนในชุมชนนะคะ ที่มาช่วยกันลงแขกแล้วก็ช่วยกันเกี่ยวข้าว จนสำเร็จลุล่วงไปค่ะ คนในชุมชนนะคะ ก็จะเกิดความรักใคร่สามัคคีกันค่ะค่ะ และเรื่องที่เราจะเรียนรู้กันวันนี้นะคะ ก็คือประโยชน์ของข้าวค่ะ ข้าวนะคะ สามารถนำมาทำอาหารได้ทั้งอาหารข้าวและอาหารหวานเลยค่ะ เช่นขนมนะคะ หรืออาจจะนำมาแปรรูปนะคะ กลายเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวหรือขนมจีนก็ได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ข้าวจึงมีประโยชน์และมีคุณค่ากับการดำรงชีวิตของมนุษย์อย่างมากมายเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องประโยชน์ของข้าวกันนะคะ คุณครูมีคำคล้องจองมาฝากด้วยค่ะ เด็กๆท่องตามคุณครูเลยนะคะ อาหารจากข้าว ข้าวหวานนานา ขนมจีนน้ำยา ราดหน้าผัดไทย ลอดช่องหม้อแกง ข้าวเหนียวแดงใส่ไส้ เส้นเล็กเส้นใหญ่ ใช้ข้าวทำเอย ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาเรียนรู้ประโยชน์ของข้าวกันเลยค่ะเด็กๆ ข้าวนะคะ ถือเป็นอาหารหลักของคนไทยเลยค่ะ เด็กๆทานข้าวทุกวันกันใช่ไหมคะ สำหรับคนชาติอื่นนะคะ เช่นพวกฝรั่งนะคะ ก็จะรับประทานนะคะ ขนมปังเป็นอาหารหลักนะคะ แต่สำหรับคนไทยเรานั้นนะคะ ก็คือข้าวเป็นอาหารหลักที่เด็กๆใช้รับประทานกันทุกๆวันค่ะ ข้าวนะคะ จะช่วยบำรุงร่างกายของเด็กๆนะคะ เพิ่มพลังงานนะคะ ให้ร่างกายของเราแข็งแรงนะคะ รวมถึงการฟื้นฟูกำลังนะคะ การป้องกันการอ่อนเพลียนะคะ แล้วก็ช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตของร่างกายด้วยค่ะ เด็กๆจะเห็นนะคะว่าถ้าวันไหนเด็กๆไม่รับประทานข้าว เด็กๆจะรู้สึกเป็นยังไงคะ ใช่ค่ะ ปวดท้องนะคะ หิวข้าวแล้วก็ไม่มีเรี่ยวแรงเลยใช่ไหมคะ แต่ถ้าวันไหนเด็กๆทานข้าวนะคะ จนอิ่มนะคะ จะทำให้เด็กๆรู้สึกว่าเด็กๆมีพลังมีเรี่ยวแรงที่จะทำกิจกรรมต่างๆได้ค่ะ ซึ่งการรับประทานข้าวนะคะ จะทำให้เด็กๆมีร่างกายที่แข็งแรง และพร้อมที่จะทำกิจกรรมต่างๆได้ค่ะ ต่อไปนะคะ การรับประทานข้าวทำให้เด็กๆมีพลังงานในการออกกำลังกาย สามารถไปวิ่งเล่นนะคะ ออกกำลังกายหรือทำกิจกรรมอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการเตะฟุตบอลนะคะ การโยนลูกบอลหรือช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านได้อย่างไม่เหนื่อยเลยค่ะ เด็กนะคะ เมื่อรับประทานข้าวไปแล้วนะคะ จะทำให้เด็กๆมีพลังนะคะ เราสามารถไปเล่นเครื่องเล่นสนามนะคะ หรือออกกำลังกายได้โดยไม่เหน็ดเหนื่อยเลย เพราะว่าเด็กๆรับประทานข้าวเข้าไปนะคะ ร่างกายของเด็กๆก็จะได้รับสารอาหารนะคะ ทำให้เด็กๆมีการเจริญเติบโตของร่างกาย ร่างกายแข็งแรงนะคะ และการรับประทานข้าวนะคะ ยังช่วยบำรุงสมองเด็กๆอีกค่ะ เพราะข้าวนะคะ จัดเป็นอาหารหลักห้าหมู่ ก็คือหมู่คาร์โบไฮเดรตนั่นเองค่ะ ทำให้เด็กๆนะคะ มีพลังในการจดจำบทเรียน หรือสิ่งต่างๆ ที่คุณครูและคุณพ่อคุณแม่ได้อบรมสั่งสอนไปค่ะ ต่อไปนะคะ อาหารที่ทำมาจากข้าวค่ะ นอกจากข้าวสวยที่เรารับประทานกันแล้วนะคะ ข้าวยังสามารถนำมาแปรรูปนะคะ เป็นอาหารต่างๆได้มากมายเลยค่ะ ประโยชน์ของข้าวนะคะ นอกจากใช้บริโภคเป็นอาหารหลักที่เรารับประทานกันทุกๆวันแล้วนะคะ เรายังสามารถนำข้าวมาแปรรูปเป็นอาหารต่างๆได้อีกค่ะ รวมถึงขนมหวานด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาดูกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันแรกเลยนะคะ ก็คือเส้นขนมจีนนั่นเองค่ะ เป็นเส้นสีขาวๆ เด็กๆเคยทานไหมคะ เส้นขนมจีนนะคะ ก็ทำมาจากข้าวค่ะ โดยเขาใช้ข้าวนะคะนำไปโม่ให้กลายเป็นแป้งนะคะ แล้วก็มาผ่านกระบวนการในการทำขนมจีนนะคะ จนได้ออกมาเป็นเส้นสีขาวๆนุ่มๆ ให้เด็กๆได้รับประทานกันด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้เราเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กค่ะ เด็กๆเคยทานไหมคะ เด็กๆหลายๆคนนะคะ ชอบทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ อันนี้นะคะก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กนะคะ ก็ใช้ข้าวนะคะ เอามาโม่เป็นแป้งนะคะ แล้วก็นำมาผ่านกระบวนการวิธีการทำจนกลายเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กให้เด็กๆรับประทานค่ะ อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ค่ะก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่นะคะ ก็มีวิธีการทำเหมือนก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเลยค่ะ เพียงแต่ว่าแตกต่างกันที่ขนาดของเส้นนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ อันนี้นะคะ เคยเห็นไหมคะเด็กๆสีเหลืองๆ เส้นอะไรคะ เส้นหมี่เหลืองนั่นเองค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเส้นต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นเล็ก เส้นใหญ่หรือเส้นหมี่เหลืองนะคะ ล้วนแต่ใช้ข้าวนะคะ มาทำทั้งนั้นเลยนะคะ เราจะใช้ข้าวในการโม่เป็นแป้งนะคะ แล้วเอามาแปรรูปเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวชนิดต่างๆ ให้เด็กๆได้รับประทานเลยค่ะ เอ๊ะ เด็กๆชอบรับประทานเส้นไหนเอ่ย ต่อไปนะคะ เรามาที่อาหารหวานกันบ้างค่ะ อาหารหวานอย่างแรกนะคะ ขนมนางเล็ด หรือข้าวแตนนั่นเองค่ะ เป็นการนำข้าวนะคะ มาทอดจนกรอบพองแล้วก็ฟูนะคะ และโรยหน้าด้วยน้ำตาลเคี่ยวนะคะ ที่มีความหวานหอมนะคะ ขนมข้าวแตนหรือขนมนางเล็ดนี้นะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ถ้าเด็กๆยังไม่เคยรับประทานนะคะ ต้องไปลองแล้วค่ะ ต่อไปอันนี้นะคะ เด็กๆคุ้นหน้าคุ้นตากันไหมคะ เรียกว่าขนมแพนเค้กนั่นเองค่ะ ขนมแพนเค้กนะคะ ก็ใช้ข้าวนะคะ มาโม่เป็นแป้งนะคะ แล้วก็เอามาทำเป็นขนมแพนเค้ก เป็นอาหารหวานนะคะ ที่ให้เด็กๆได้รับประทานกันค่ะ อ้าว อันนี้นะคะ เด็กๆเคยเห็นไหมคะ เมนูอะไรเอ่ย ข้าวเหนียวมะม่วงนั่นเองค่ะ เด็กๆหลายคนคงเคยรับประทานนะคะสำหรับเมนูข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ เป็นอาหารหวานนะคะ ที่เราใช้ข้าวเหนียวในการทำค่ะ เราจะใช้ข้าวเหนียวไปนึ่งนะคะ แล้วก็มูนใส่น้ำกะทินะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปอันนี้นะคะ เราเรียกว่าข้าวเม่าทอดค่ะ ข้าวเม่าทอดนี้นะคะ ไส้ข้างในนะคะก็จะเป็นกล้วยค่ะ หวานๆนะคะ ด้านนอกที่กรอบๆนะคะ ก็จะเป็นตัวข้าวนั่นเองค่ะ เวลาที่เอาลงไปทอดนะคะ ก็จะมีความกรอบอร่อยและหอมกล้วยนะคะสำหรับข้าวเม่าทอดนะคะ ก็เป็นขนมหวานนะคะ ที่นำกล้วยนะคะ และก็ข้าวมาผสมผสานรวมกันอย่างลงตัวเลยค่ะ จนได้เป็นขนมอร่อยๆมาให้เรารับประทานกันค่ะ ต่อไปนะคะเราเรียกว่าข้าวเหนียวแดงค่ะ ข้าวเหนียวแดงนะคะ ก็เป็นขนมหวานอีกชนิดหนึ่ง ที่ใช้ข้าวเหนียวนะคะ ในการทำเด็กๆนะคะ สังเกตว่าข้าวเหนียวอันนี้จะเป็นสีแดง เพราะว่าเขาใช้น้ำตาลในการเคี่ยวค่ะ ก็จะมีรสชาติหวานๆนะคะ นะคะ เป็นเมนูลอดช่องน้ำกะทิค่ะ สำหรับตัวลอดช่องนะคะ เส้นสีเขียวๆที่เด็กๆเห็นค่ะ จะทำมาจากแป้งนะคะ ที่ทำมาจากข้าวนะคะ และนำมาบีบเป็นตัวๆนะคะ จนกลายเป็นลอดช่องน้ำกะทิให้เด็กๆรับประทานค่ะ ต่อไปนะคะ เราเรียกว่าขนมใส่ไส้ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นขนมหวานชนิดหนึ่งที่นำข้าวนะคะ มาแปรรูปให้กลายเป็นแป้งนะคะ และมาทำขนมต่างๆให้เด็กๆได้รับประทานกันด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ เรียกว่าขนมหม้อแกงค่ะ จะเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลเห็นไหมคะ แล้วก็มีรสชาติหวานนะคะ ตัวขนมหม้อแกงนี้ก็ใช้ข้าวนะคะ ที่นำมาแปรรูปให้เป็นแป้งนะคะ แล้วก็มาทำขนมเหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้เด็กๆคงชอบเลย ขนมปังชนิดต่างๆเลยนะคะ ขนมปังนะคะ ก็ใช้ข้าวนำมาแปรรูปนะคะ ให้กลายเป็นแป้ง จากนั้นนะคะ ก็นำมานวดแล้วก็นำมาอบ จนกลายเป็นขนมปังที่น่ารับประทานค่ะ เด็กๆจะเห็นได้ว่านะคะ ข้าวสามารถนำมาแปรรูปนะคะ ให้กลายเป็นอาหารทั้งคาวและหวานได้มากมายเลยค่ะ และข้าวนะคะ ก็ยังมีประโยชน์ทำให้ร่างกายของเด็กๆเจริญเติบโตแข็งแรงนะคะ เด็กๆเห็นประโยชน์ของข้าวหรือยังคะ มีมากมายเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ เมื่อเด็กๆรับประทานข้าว อย่าลืมรับประทานให้หมด อย่าเหลือทิ้งขว้างนะคะ เด็กๆจะได้มีร่างกายที่แข็งแรง เติบโต และพร้อมที่จะทำกิจกรรมต่างๆ ในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ